กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดโครงการปีสากลแห่งความร่วมมือด้านน้ำเนื่องในสัปดาห์อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำแห่งชาติและวันน้ำโลกเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับทราบนโยบายและแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในประเทศรวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในการจัดการทรัพยากรน้ำตลอดจนรณรงค์ให้ภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนให้ตระหนักถึงทรัพยากรน้ำและเกิดความร่วมมือทุกภาคส่วนด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในอนาคต
ก็ได้มีการจัดนิทรรศการ ในลุ่มน้ำต่างๆ แล้วก็องค์กรอื่นๆก็มาจัดนิทรรศการเพื่อเตรียมความพร้อมในการร่วมกันอนุรักษ์น้ำถือว่าน้ำนั้นเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิต
ดอกเบี้ยเท่านี้มีทางเลือกอื่นอีกไหม
มีค่ะกองทุนรวม BTS Growth มีนโยบายปันผลมากกว่า 1 ครั้งต่อปี ไม่เสียภาษีจากเงินปันผล ตลอด 10 ปี 10 ปี ซื้อได้เลยนะคะ
กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน BTS Growth เปิดจอง 29 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
อย่าพลาดนะคะ แม้หลบอยู่ในร่ม หรือไม่รู้สึกร้อนก็โดน UV ทำร้ายได้ ชมจึงปกป้องผิวทุกวัน
L'Oreal UV Perfect SPF 50 มีสาร Mexoryl ช่วยป้องกันความหมองคล้ำ จุดด่างดำและริ้วรอยก่อนวัย ใช้ได้นานตลอด 12 ชั่วโมง L'Oreal UV Perfect
ที่สุดของดีไซน์ ที่สุดของความหลากหลายเพื่อบ้าน เฟอร์นิเจอร์โชว์งานแสดงสินค้าเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านแห่งปี 30 มีนาคม ถึง 8 เมษายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
หน้ามันสิ่งสกปรกมลภาวะยิ่งฝังลึก โฟมสูตรธรรมดาเอาไม่อยู่
Garnier Men Charcoal Black Foam พลังดึงดูดดุจแม่เหล็ก สะอาดล้ำลึกไม่มัน ดูกระจ่างใส ผิวดูดีขึ้นใน 5 วัน รอครบสูตร ใช้คู่ครีม Garnier Men
31 พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลกผมว่า ไม่ควรจะมีวันนี้ควรงดสูบบุหรี่ ควรจะมี ทุกวัน
เลิกวันนี้โทร 1600
เฮ้ยมันซับต้องซับซับซับ
แรงเกินพกปัญหาผิวต้อง Garnier Pure Active Scrub สิวเซียน สิวอุดตันดูลดลง รอยสิวดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอ ช่วยลดความมัน รูขุมขนดูเล็กลงพกปัญหาผิวต้อง Garnier Pure Active
TMA ร่วมกับศศินขอเชิญชวนองค์กรที่มีความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ เข้าร่วมโครงการรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี Thailand Corporate Excellence Award 2012 ตั้งแต่วันนี้ถึง 26 เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02-319-7677 ต่อ 248 หรือ 209
ต้นไม้ถ้ารากขาดการบำรุงก็อาจเกิดการหลุดร่วง
L'Oreal For Repair ที่มีอาร์จินีนตรงเข้าช่วยบำรุงล้ำลึกจากโคนสู่ปลาย
ใหม่รู้สึกสุขภาพผมแข็งแรงตั้งแต่โคนช่วยลดปัญหาการขาดหลุดร่วงได้
L'Oreal For Repair
ใหม่ท้าให้ลองเพียง 20 บาท